ครับ สวัสดีครับ จากร้าน Cheappyshop นะครับ วันนี้จะมานำเสนอแว่น Ray-Ban แว่นทรงนักบินนะครับ เป็นเลนส์ polarized รหัส 3025 นะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับใส่ขับรถ ใส่ทำงานที่ไซต์งานช่วยตัดแสงสะท้อนนะครับ ทำให้สบายตาขึ้น เวลาขับรถที่มีแสงจัดๆนะครับ ก็คือสวมใส่ขณะขับรถช่วยเพิ่มทัศนวิสัยด้วยให้กับการขับรถทำให้ขับขี่ปลอดภัยนะครับ รายละเอียดของแว่นก็คือตัวแว่นมีความกว้าง ขอบแว่นชนขอบแว่นนะครับ อยู่ที่ประมาณ 13 ขาแว่นชนขาแว่นอยู่ที่ 14 นะครับ ตัวเลนส์กว้างอยู่ที่ประมาณ 5.6 ก็ตกประมาณไซส์ M นะครับ กรณีที่ ไม่มั่นใจสินค้าว่าจะใส่ได้ไหมทักแชทคุยกับทางร้านปรึกษาได้นะครับ แล้วก็กรณีถ้าหลังจากรับสินค้าไปแล้ว เปิดกล่องมาปุ๊บ ได้ตรวจสอบแล้วว่าสินค้ามีปัญหา ในระหว่างจัดส่งหรือจัดเตรียมก็ตามนะครับ ทักแชทคุยกับทางร้านได้ทางร้านยินดี รับคืนสินค้าหรือจัดส่งตัวใหม่ไปให้นะครับ สวัสดีครับ